สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมืนตัวยงนะครับแหม ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไรดีครับเพื่อนๆแหมสภาพจะเอามาคู่กันแล้วเปรียบเสมือนผีเน่ากับโลงผุนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้คนขายชาติ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ยายป้าดอกเนี่ยมีตำแหน่งถึงก็เป็นโฆษกเลยนะครับเพื่อนส่วนนะครับโอ้โหน่าจะรุ่นคุณทวดนะครับแหมไม่รู้ว่าขุดมาจากหลุมไหน <laughs> งามไส้เป็นแม่ทัพนายกองแต่ละคนที่พวกมึงสรรหามาเนี่ยแหมทำให้แอดมินประสาทจะเสียเลยนะครับแหมชีวิตนี้กูว่าอยู่ยากแล้วนะครับไม่ได้อยู่ง่ายๆแล้ว <laughs> ก็ตั้งแต่ คบหารู้จักกับเพื่อนบ้านอย่างไอ้เหม็นนี่แหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้นายกขายชาติ <laughs> แล้วทำไมแอดมินเนี่ยถึงขำกะเลกะลาดล่ะครับเพื่อนเอ้าก็ดูสารรูปหนังหน้าแต่ละคนนี่ครับแล้วก็ดูสภาพนี่ครับเพื่อนๆว่ามันเหมาะสมหรือไม่ล่ะครับอย่างดอกมาลีนี่นะครับเพื่อนๆไอ้งามไส้ อดีตนี่นางเป็นนักร้องนะครับไอ้แอดมินก็งงว่าเฮ้ยสารรูปแบบนี้สภาพแบบนี้หนังหน้าแบบนี้เป็นนักร้องนักแสดงได้ด้วยเหรอ โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้ นี่ไม่รู้ว่า FC หรือแฟนคลับมันดมกาวหรือเปล่านะครับก็คงมีประเทศเดียวในโลกแหละครับเพื่อนๆที่เขาไม่เน้นหน้าตานะครับเน้นความตลกโหกฮาหรือความหลอนนะครับ โอ้ยงามไส้และก็ไม่รู้นะครับจับพลัดจับผลูอีท่าไหนนะครับแหมมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นถึงโฆษกนะครับเพื่อนแหมตั้งแต่เขามีปูนให้โบกหน้านะครับมีสีให้ทาปากเนี่ยทำตัวตึงเลยนะ โอ้โหแหมหนักเลยกูกาวนี้น้ำตากูจะรั่วนะครับนายกขายชาติ โอ้โหตายแล้วไอ้งามไส้แต่ละคนนี่ช่างสรรหามานี่คุณสมบัติไม่ธรรมดานะครับไม่เน้นความสามารถนะครับเพื่อนๆเน้นเอาฮาเอาหลอนครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ไม่รู้ว่านางดอกมาลีนี่นะครับแหมเป็นโคศกไอ้เป๋อไอ้ป่องหรือเปล่าเพื่อนๆชอบปั่น fake news ในโลกออนไลน์ตายเลยไอ้งามไส้ <laughs> ประสาทกูจะเสียเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่กับสร้าง fake news ปั่นหลอกประชาชนของตัวเองหลอกประชาคมโลกนะครับแล้วแบบเนี้ยในเขมรเนี่ยมันจะมีใครที่มีความน่าเชื่อถือได้บ้างวะเนี่ย โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับนี่ดีนะครับว่ากองทัพของเราเนี่ยบริสุทธิ์โปร่งใสเล่นไปตามบทบาทหน้าที่ที่สถานการณ์เป็นอยู่จริงถ้าเกิดเล่นไปตามเกมเขมรหรือไหลตามน้ำเนี่ยบอกตรงๆอุ้ยสงสัยมีลูกหลานท่าแตงหวายเนี่ยนะครับอาสามาเป็นแนวหน้าเนี่ยนะครับเพื่อทำปุ๋ยล่างมะม่วงอีกเยอะเลยแน่เลย <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเอาก็ก่อนหน้านี้มีข่าวปล่อยออกมาว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยตุยไปแล้วแต่แม่ทัพภาคที่2เนี่ยท่านรีบออกมาชี้แจงนะครับเพื่อน <laughs> บันเทิงกันละมึงคราวนี้ ในเขมรนี่ขนลุกขนพองดีอกดีใจนะครับเพราะคิดไปเองเออเองมโนเองว่าแหมสามารถข่มขวัญและกำลังใจของเราได้นะครับ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้ตายเลยนะครับแหมลูกหลานท่าเต็งหวายนี่ชอบฟังข่าวลือข่าวลอย fake news นะครับเพื่อนโดยไม่หาข้อมูลหลักฐานที่แท้จริงนี่ไม่รู้ว่า ฟัง fake news เหล่านี้แล้วนะครับนั่งทานเองบ้าเป็นกับแก้มนะครับเพื่อนและก็ดมเป็นเปียกเน่ากาวบูดหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียสงสัยเป็นนักแสดงมากนะครับเลยถนัดเต้าข่าวนะครับเพื่อนเพื่อปั่นกระแสสร้างชื่อเสียงนะครับแต่หารู้ไหมครับเพื่อนในโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับเพื่อนถ้าเกิดมีโฆษกเป๋อๆปองๆอย่างนี้เชิญไปรับยาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาได้นะครับเพื่อนๆไหนๆก็ให้พวกมึงมารักษาพยาบาลฟรีอยู่แล้วแจกยาให้มันสักชุดเป็นอะไรไป <laughs> ให้งามไส้นายกขายชาติ <laughs> ท่านถัดมานะครับ แม่ทัพชราภาพสูงวัยครับเพื่อนสารรูปแบบนี้มีประวัติการทำงานไม่ธรรมดานะครับทั้งชีวิตไม่เคยจับอาวุธสู้กับใครนะครับนอกจากห้ามหั่นประชาชนครับเพื่อนๆอดีตเขมรแดงเก่าเราก็รู้นะครับว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวเลขไม่เป็นทางการมากถึง3 ล้านชีวิตครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหตายแล้ว ไม่ได้ไปทำอะไรใครที่ไหนนะครับทำประชาชนของตัวเองนะครับเพื่อนตายเลยนะครับยังได้รับการไว้วางใจให้นั่งตำแหน่งใหญ่โตแล้วนี่จะไม่พาลูกน้องไปตุยเหรอครับเพื่อนๆ โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้แต่ละคนของมึงนี่เอาชีวิตไอ้แอดมึนกับไอ้เป๋อไอ้ป่องอยู่ยากซะแล้วนะครับไอ้แอดมึนนี่บอกตรงๆปกติเป็นคนดีนะครับไม่ขำไม่บูลลี่ใครง่ายๆนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่ชีวประวัติแต่ละท่านเนี่ยนะครับของลูกหลานท่าเต็งหวายเนี่ยเอาไอ้แอดมึนซะกูจะรั่วนะครับ โอ้หนักเลยกูคราวนี้นี่ดีนะครับว่าไอ้เป๋อไอ้ป่องไม่โดมกาวนะครับถ้าไม่งั้นบอกตรงๆกูดึงดาวไปนานแล้วถ้าเจอสภาพแบบนี้แต่ละคนนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้นี่ก็โคศกปั่น fake news ไอ้นั่นก็เป็นแม่ทัพที่เคยทำคนไม่มีทางสู้ครับเพื่อนๆตัวเองนี่มีอาวุธนะครับเพื่อนแต่ประชาชนเนี่ยไม่มีอาวุธนะครับถ้าเกิดให้วัดกันตัวต่อตัวบอกตรงๆนะครับมึงแค่เดินมาเนี่ยกูเป่าก็หงายตึงแล้วนะครับ <laughs> โอ้ตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้ดีนะครับว่ากองทัพของเราเนี่ยมีนโยบายอยู่ในที่ตั้งอยู่ในดินแดนอยู่ในอาณาเขตของเราไม่ลุกคืบเข้าไปอ่ะถ้าไม่เช่นนั้นนะบอกตรงๆนะครับเขมรเนี่ยบรรลัยแน่นอนครับเพื่อน โอ้ยงามไส้ก็ดูสิครับมันตั้งมาแต่ละคนเนี่ยโอ้ตายแล้วแม่ทัพนายกองไอ้เป๋อไอ้ป่องทั้งนั้นเลยไอ้ผู้ชายนี่ก็ไม่แข็งแล้วนะครับส่วนผู้หญิงก็รู้สึกจะตายด้านนะครับไม่ค่อยโดน <laughs> โอ้โหตายแล้วกลายเป็นสาวทึนทึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคนเราเนี่ยนะครับจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีความยุติธรรมนะครับเพื่อนไม่ใช่หลับหูหลับตาทำนะครับแต่ส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าดีนะครับเป็นผลดีกับบ้านเราเมืองเราครับไอ้แอดมินเคยย้ำตลอดอยู่เสมอว่าให้ฮุนเซนเนี่ยปกครองเขมรดีที่สุดแล้วครับเพื่อนเพราะอะไรนะครับเอ้าก็มีเรื่องให้กูฮาอยู่เรื่อยๆนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับแล้วทำไมล่ะครับเขมรมันถึงมั่นอกมั่นใจว่ามันจะชนะในเกมครั้งนี้ครับเพื่อนๆเพราะไส้ศึกไม่ได้อยู่เขมรนะครับไส้ศึกอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่รู้ไปเจรจาอะไรกันนะครับกลับมาลิ้นพันกันคุยไม่รู้เรื่องแถมเดินหนีสื่อนะครับไม่รู้ว่าโดนของเขมรหรือเปล่าต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เหม็นนี่ของมันแรงนะครับถ้าไม่เช่นนั้นนะครับคุณสทรเนี่ยจะมีห้องมีหาบสีชมพูอยู่บ้านไอ้ฮุนเซนเหรอครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้ ถึงกับขั้นห่อผ้าห่อผ่อนหนีตามไม่ธรรมดานะครับไม่แปลกใจหรอกนะครับว่าทำไมนะครับไอ้ตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยลิ้นมันถึงแข็งนะครับพูดกระอึกกระอักพูดไปในทิศทางที่ไม่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติสงสัยมันกินข้าวเน่าค้าง10 ปีเนี่ยนะครับมากไปหน่อยลิ้นเลยแข็งนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
โอ้ยงามไส้ นายกขายชาติ